น้ำซุปก็เผื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนชาว Anything Channel นะคะ ทุกคนกำลังอยู่กับแอนคนเดิมค่ะ วันนี้เราพามากิน พามาเที่ยวกันนะคะ อยู่ในร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะ โอชิเนะค่ะ แล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มีเพื่อนมาด้วยค่ะ หลายคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
แต่มันก็อยู่ยากนะ
หอมหอม
หอม เข้าปากเลยค่ะคุณพี่
อืม
มีคนรีวิว
ร้อน
ร้อน
คนมันหน้า
รสชาติ กินข้าวเย็นกันหรือยังคะ มาค่ะ เดี๋ยวแอนจะมาป้อนซาซิมไม่ใช่ข้าวปั้นนะคะ รู้ไหมว่าซูชิมีต้นกำเนิดมาจากอีสานบ้านเราเองนะคะทำมาจากปลาส้มนั่นเองจนกลายมาเป็นแบบนี้ค่ะ มาเรามาชิมว่าอร่อยขนาดไหน วิธีกินซูชิที่ถูกต้องคือต้องเอาเข้าไปในคำเดียวทั้งคำค่ะ
เราสั่ง
มาชิมนะคะ
เขาบอกว่าเราต้องกินปลาขาวก่อน
ปลาขาวชื่อปลาอะไรคุณพี่
ปลาเนื้อขาว
ปลาขาวชื่อปลาอะไร